กลับเข้ามาพบกันนะครับในเบรกที่ สอง ช่วง Technical Guru นะครับ
อืม
ซึ่งก็เป็นช่วงที่เราจะมาเรียกว่าแนะนำน้องๆนะครับเพื่อนๆกันว่ามีเทคนิคอะไรในการเล่นดนตรีในการร้องเพลงอะไรพวกนี้บ้างซึ่งวันนี้พี่ดามีเทคนิคอะไรมาแนะนำน้องๆครับ
อืม อ่าฮะ ไม่มี <laughs> ไม่มีเลย เพราะว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์มาอีกแล้ว
อืม
เป็นเอาพูดว่าอะไรดีเอ่อเป็น เป็นผู้รู้อีกหนึ่งท่านซึ่งเป็นหญิงสาว
ครับ
สวยที่สุดในเทปนี้
โอ้โห
สวยเลย
อยากเจอซะแล้วสิ
น่ารักอืมคนนี้เจ๋งมากเลย เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการ เรื่องการเปล่งเสียง การหายใจการต่างๆ
อืม
คนนี้เดี๋ยวมาเดี๋ยว
เป็นใครอ่ะพี่เป็นใครอ่ะ
ไม่อยากบอกเลย น้องแอน น้องแอน
โอ้โหอยากเจอซะแล้ว
ไป
ไปพบกับเธอเลยครับ
ครับ
ค่ะแล้วก็ในช่วง Technical Guru ในวันนี้นะคะ ในฐานะที่เป็นคุณครูสอนร้องเพลงนะคะ แอนก็เลยขออนุญาตเอาความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับภาษาร้องเพลงมา ให้ทุกคนได้ลองหัดไปฝึกเองที่บ้านได้ด้วยเนาะจริงๆแล้วหลักๆในเรื่องของการพื้นฐานของการร้องเพลงนะคะ มีแค่สี่อย่างง่ายๆ ก็คือการหายใจนะคะ เรียกว่าการหายใจเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย เพราะว่าเสียงที่ออกมาทั้งหมดนะคะ เกิดจากการควบคุมด้วยลมหายใจของเรา แต่ว่าเพลงเนี่ยมันมีทั้งเสียงสูงเสียงต่ำประโยคสั้นประโยคยาว เสียงดังเสียงเบา พวกนี้จะถูกควบคุมด้วยลมหายใจทั้งหมดนะคะ ฉะนั้นเราเลยจำเป็นจะต้องเรียนในเรื่องของการหายใจให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือในเรื่องของการออกเสียง เมื่อเราหายใจถูกต้องเราควรจะออกเสียงได้ถูกต้องด้วยนะคะ การออกเสียงที่ถูกต้องควรจะมีความเป็นธรรมชาติ ไม่แหลมเกินไปไม่ทุ้มเกินไป แล้วก็ไม่มีการบีบเค้นเกิดขึ้น แล้วก็มีการเลือกใช้โทนเสียงได้อย่างเหมาะสม แล้วก็ถูกต้องนะคะทำให้เราเหนื่อยช้าลง แล้วก็ไม่เจ็บคอเวลาร้องเพลงด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่สามนะคะก็คือในเรื่องของการฟังเพลงประกอบด้วยสองอย่างง่ายๆนะคะ ก็คือทำนองแล้วก็จังหวะ ฉะนั้นเราต้องแยกได้ว่าเสียงอันนี้โน้ตอันนี้สูงกว่าอันนี้โน้ตอันนี้ต่ำกว่าอันนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ร้องเพลงไม่เพี้ยนเนาะ แล้วก็อีกอย่างนึงคือในเรื่องของจังหวะนะคะ เราควรจะต้องนับจังหวะดนตรีเป็น เพื่อที่ว่าเวลาเราเข้าห้องเพลง หรือว่าเวลาเราร้องเพลงเนี่ยจะได้ไม่เกิดปัญหาการร้องช้า หรือว่าร้องเร็วกว่าจังหวะนะคะ สุดท้ายนะคะก็คือในเรื่องของเทคนิคนะคะ การใส่อารมณ์เพลงเข้าไปเนาะ เพลงต่างๆเนี่ยจะมีอารมณ์ต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์เศร้า อารมณ์มีความสุขนะคะ พวกนี้ถ้าสมมติเราไม่ได้มีประสบการณ์ร่วมกับเพลง หรือว่าไม่ได้เราต้องไม่ต้องให้ตัวเองอินเป็นตัวละครในเพลงเสมอไปนะคะ แต่ว่าเราจะต้องมีเทคนิคสามารถทำได้ว่าเฮ้ยเพลงเศร้าเศร้าระดับนี้เราควรจะใช้เทคนิคแบบไหน หรือว่าเพลงสนุกเราควรจะต้องใช้เทคนิคแบบไหนค่ะ แล้วมาถึงที่ข้อแรกกันก่อนเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของการหายใจอย่างที่แอนบอกว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลย ฉะนั้นเราจะต้องมาเรียนรู้ในเรื่องของการควบคุมระบบการหายใจของตัวเองให้ดีนะคะ โดยที่การหายใจเนี่ยทุกคนหายใจเป็นอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเวลาเราร้องเพลงเนี่ยเราต้องใช้กล้ามเนื้อเยอะ ฉะนั้นการที่เราเรียนเรื่องหายใจเนี่ยก็คือฝึกในเรื่องกล้ามเนื้อให้ควบคุมการหายใจได้ แล้วก็ฝึกให้แข็งแรงขึ้นนั่นเองนะคะ ฉะนั้นการหายใจเรามีสองแบบฝึกหัดด้วยกันง่ายๆนะคะ แบบฝึกหัดแรกเราจะเรียกว่าการหายใจแบบเลกาโต ก็คือเลกาโต้เนี่ยถ้าเป็นภาษาดนตรีเนี่ยแปลว่าเสียงยาวต่อเนื่องนะคะ การฝึกแบบฝึกหัดแบบนี้จะช่วยทำให้เราควบคุมลมหายใจได้ดีขึ้น สามารถเก็บลมได้ยาวขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถนำไปใช้ในเรื่องของการแบ่งท่อนประโยคในการร้องเพลงได้ด้วยนะคะ ง่ายๆค่ะ เวลาเราหายใจที่ถูกต้อง ให้เราเช็คดูว่าเราหายใจถูกต้องไหมก็คือให้เอานิ้วกลางวางไว้ที่สะดือของตัวเองนะคะ ถ้าเราหายใจได้อย่างถูกต้อง หายใจเข้าสะดือจะแยกออกจากกัน เราจะจำกันง่ายๆว่า หายใจเข้าพุงป่อง หายใจออกพุงยุบลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะ หายใจเข้า หายใจออก อีกทีนะคะ หายใจเข้า หายใจออกเนาะก็จะเห็นลักษณะว่าเวลาหายใจเข้านิ้วกลางแอนจะแยกออกจากกัน หายใจออกนิ้วกลางจะติดกันเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้จะเป็นการหายใจที่ถูกต้อง ถ้าเราหายใจได้ถูกต้องเราก็จะไม่เหนื่อยเนาะ แล้วก็ทำให้เวลาเราเก็บลมจะเก็บลมได้เยอะขึ้นด้วยนะคะ อันนี้แค่แค่ฝึกให้เราหายใจถูกต้องก่อนเนาะ คราวนี้จะเข้ามาถึงแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดง่ายๆเลย เวลาหายใจเข้าให้เราลองนับ หนึ่ง สอง เหมือนสองวินาทีนะคะ หายใจออกให้ออกเป็นเสียง เสียงสอเสือนะคะ โดยเสียงสอเสือเนี่ยควรจะออกที่ฟันเขาเรียกอะไรฟันข้างหน้าฟันสองซี่หน้านะคะ เพราะจะเป็นที่ที่เราควบคุมลมหายใจได้ แล้วก็ทำให้เสียงนิ่งด้วยเนาะ ให้ออกเสียงทั้งหมด สิบ วินาทีนะคะ ง่ายๆ แอนทำให้ดูก่อนเนาะ หายใจเข้า ออก แบบนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้เราฝึกควบคุมการหายใจได้ดีขึ้น เมื่อเราเริ่มรู้สึกว่าบางคนเริ่มแรกๆเนี่ย สิบ วินาทีอาจจะทำไม่ถึงไม่เป็นไรนะคะ เราได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น แต่ว่าเมื่อเราฝึกไปเรื่อยๆ ก็ค่อยๆเพิ่มจำนวนวินาทีขึ้น mission ของเราที่เราควรจะทำถึงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า วินาทีต่อหนึ่งครั้งนะคะ และเวลาทำพยายามทำให้ได้ต่อเนื่องกันหลายๆรอบ เพราะว่าเวลาเราร้องเพลงในการ เอ่อเวลาเราหายใจในการร้องเพลงเนี่ยต่อหนึ่งเพลงเราอาจจะหายใจอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ครั้งเนาะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายิ่งทำต่อเนื่องได้ยาวสักเท่าไหร่ ก็จะทำให้เราเหนื่อยช้าลงเท่านั้นนะคะ นี่คือวิธีการฝึกหายใจง่ายๆ นี่คือการฝึกหายใจอย่างที่หนึ่งก็คือเอ่อฝึกหายใจแบบเลกาโต้หรือว่าฝึกหายใจแบบเสียงยาวนะคะ คราวนี้จะมีอีกหนึ่งแบบฝึกหัดก็คือการฝึกการหายใจแบบเสียงสั้น นั่นก็คือเรียกว่าการฝึกการหายใจแบบสตัคคาโต้นะคะ สตัคคาโต้เนี่ยจะมีประโยชน์ในเรื่องของการฝึกกล้ามเนื้อให้แข็งแรงเนาะถ้าเราฝึกเลกาโต้อย่างเดียวเราอาจจะได้เรื่องของการควบคุม แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการอีกอย่างหนึ่งคือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อด้วย ฉะนั้นเนี่ยการฝึกสตัคคาโต้ก็จะได้ในเรื่องของความแข็งแรงนะคะ ง่ายๆ เราจะเหมือนเราเขม่วพุงเป็นครั้งค่ะ ง่ายๆคือเขม่วแล้วปล่อย เขม่วแล้วปล่อย การเขม่วพุงนะคะ เราจะต้องลองดูว่าเราต้องห้ามขยับไหล่ ขยับหน้าอกนะคะ ให้ตัวอยู่นิ่งๆ ขยับแค่ส่วนของกล้ามเนื้อตรงหน้าท้องของเรา เพราะว่าจะเป็นส่วนที่เราใช้งาน ถ้าเราไปใช้ตรงอื่นในการช่วยขยับเนี่ย ก็จะใช้กล้ามเนื้อส่วนอื่น ก็จะไม่ได้ออกกำลังกายกล้ามเนื้อส่วนนี้เนาะ อีกทีนะคะ เขม่วแล้วปล่อย เขม่วแล้วปล่อย ง่ายๆเนาะ อ่ะ คราวนี้เราจะลองหายใจเข้าไปนะคะ หายใจเข้าพุงป่อง หายใจออกพุงยุบ เข้า ออก เข้า ออก เข้า ออก สังเกตนะคะ ไหล่กับหน้าอกแอนจะไม่ยกนะคะ ถ้าหลายๆคนทำหน้ากระจกแล้วเป็นเข้า ออก เข้า ออกงี้แนะนำให้ไปเต้นฮิปฮอปนะคะ เพราะว่าจะเป็นคนละแบบกันเนาะ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราไหล่กับหน้าอกยกแสดงว่าเราใช้การหายใจที่ผิดวิธีอยู่ หายใจเข้าพุงไม่ป่อง หายใจออกพุงไม่ยุบเนาะ อ่ะ อีกทีนะเข้า ออก เข้า ออก เข้า ออก นะคะ อันนี้จะ advance นิดนึงนะ ถ้าทำได้เร็วๆนะคะ ถ้าตอนแรกเราเริ่มจากช้าๆก่อนก็ได้ แล้วก็ถ้าสมมุติเราเริ่มเก่งขึ้น ลองพยายามทำให้เร็วขึ้นเนาะ เพราะว่านอกจากจะได้เรื่องของการฝึกกล้ามเนื้อให้แข็งแรงแล้ว ก็จะทำให้เราชินกับการใช้แรง support จากกล้ามเนื้อตรงนี้ เวลาเราออกเสียงเราก็จะไม่ไปเค้นในส่วนอื่นนะคะ แล้วก็ทำให้เราออกเสียงได้อย่างถูกวิธี แล้วก็เวลาร้องเพลงก็จะไม่เจ็บคอค่ะ
แม่สวัสดีคร
อืมสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
บ
สวัสดีค่ะ
เห็นเสียงแจ้วแจ้วสอนอะไร
<laughs> เมื่อกี้แอบสอนร้องเพลงไปเบาๆนิดหน่อยอือ
อ๋ออืม
และนี่ก็คือแขกรับเชิญของเรานะครับในวันนี้ก็คือคุณแอน
หือ
ซึ่งเป็นผู้หญิงท่านที่สองในรายการ
ใช่แล้ว
จริงหรือเปล่า
ใช่พี่โบสุนิตาคนแรก
อ๋
อืม
เปิดซิง
อค่ะเปิดซิง เปิดซิง
เปิดซิง
<laughs> ก็เนื่องจากว่าทราบมาว่าแอนไปเรียนร้องเพลงมา
อ๋
<laughs>
จาก
อ
ค่ะ
ต่างประเทศด้วยก็เลยให้มาสอนในวันนี้ไปเรียนที่ไหนมาครับ
เออไปเรียนที่ลอนดอนค่ะ ชื่อสถาบันว่า Vocal Tech อือหือ
อืม
อืมไปเรียนนานปะ
ค่ะ ก็ไปเรียนหนึ่งหนึ่งปี
หนึ่งปี
อ๋อ
ใช
เลยโอ้
เป็นเป็นคอร์
่
โห
สแบบสั้นๆอืม
เป็นคอร์ส diploma สั้นๆค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าจริงๆ มันก็จะมีเป็นหลักสูตรแบบปริญญาตรีได้เลย ถ้าแอนเรียนต่อไปอีกประมาณสักสามปีค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นเหมือนเป็นหลักสูตร
อืม
diploma ก่อนที่จะเป็นเหมือนเตรียมเตรียมที่จะเข้ามหาลัยของเขาอือหือ
เอ๊ะแล้วได้ข่าวได้รางวงรางวัลอะไรด้วยไปเรียนไปเห็นไปประกวดได้
นี่คือ
ใช่
รางวัลที่หนึ่งด้วยนะ
เอ่อที่ที่ไปเรียนเนี่ยมันเหมือนกับเป็นคอร์สใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนปลายปีเนี่ยเขาจะมีเหมือนเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเหมือนโชว์ของนักเรียนแต่ว่าโชว์เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ได้รับการเลือกทุกคนแอนก็ได้รับเป็นหนึ่งในสิบที่ได้รับเลือกให้โชว์บนเวทีเหมือนเป็นโชว์ปิดท้ายปิดท้ายคลาสอะไร
เออ อ๋อ
อ
อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมือืม
ม
เออตอนนั้นก็แบบฮะแล้วทุกคนก็แบบมาแสดงความดีใจแล้วก็ไม่เข้าใจความสำคัญมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนฝรั่งก็แบบตื่นเต้นมากอะไรอย่างเงี้ยแอนก็แบบเหรอฉันต้องไปทำอะไรเพราะว่าเราตอนนั้นเราเป็นนักร้องอยู่แล้วแล้วก็ชินกับการขึ้นบนเวทีอยู่แล้วแล้วก็เลยอาจจะ
อืม
เออ
ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนี่คือไปเรียนมานานยังครับ
โอ้ยนานค่ะสิบปีแล้ว
สิบปีแล้วอ๋อ
<laughs> ใช่ใช่อือหือ
อืมก็คือ หลังจากที่จบนิเทศจุฬา
ค่ะ
ได้อีกไม่นาน
ใช่ก็จริงๆพอจบจบมหาลัยแล้วก็ออกอัลบั้มอยู่ประมาณสักสามอัลบั้มแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเราอยากตอนนั้นเนี่ยเหมือนไปช่วยพี่ๆที่เขาทำงานเบื้องหลังอะค่ะไปช่วยคุมร้องแต่ว่าเราไม่มีไม่มีเทคนิคหรือว่าเราไม่มีอะไรที่สามารถอธิบายเขาได้อะว่าแบบว่าเ
อ๋อ ครับ
อื
ฮ้ยเวลาร้องมันควรจะใช้เสียงแบบนี้หรืออะไรคือเราร้องเองเราทำได้แต่ว่าเรา
ม
อืม
บอกเขาเราบอกไม่ได้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราควรจะต้องไปเรียนเพิ่มเติมเนาะเพราะว่าปกติเราร้องร้องจากจิตใต้สำนึกเราอะไม่ได้มีเทคนิคไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็เลยเออไปเรียนดูเราจะได้เวลากลับมาเราเวลาไปช่วยพี่ๆเขาเราจะได้สามารถสื่อสารกับกับกับนักร้องที่เราไปช่วยอัดร้องได้อะไรอย่างเงี้ยอือหือ
อืมเยี่ยมเลย คือฟังดูแล้วเหมือนมีเรื่องจะคุยกันมากมายเลยวันนี้
เออ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปคุยกันในเบรกต่อไปดีกว่า
เอาเอาเป็นว่า อืม อ่าในช่วงหน้าเนอะ
นะครับ ใช่แล้วครับ
ครับ
ได้เลยค่ะ